และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวและ showcase เกี่ยวกับตัวละครอย่างซากุระนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ในตอนที่ EVO มาแล้วนะ สวัสดีคนเล่น Anime Vanguards ทุกคนนะครับผม TARLO เอง แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวและ showcase เกี่ยวกับตัวละครอย่างซากุระจากเรื่อง Fate นะครับเกือบลืมชื่อไปนะครับเป็นเรื่อง Fate นะก็จะเป็นตัว secret ที่เราหาได้จากการลงบอร์ดไอบอลลัชเนาะก็ทุกคนก็น่าจะลงกันแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะ stat ตามนี้เลยครับของผมเป็น Z S แล้วก็ S นะแล้วก็มีธาตุที่เป็นอะไรเอ่ยนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีชื่อธาตุเรียกหรือเปล่านี่มันคือธาตุนี้ครับเป็นอันโนนนะก็คือจะไม่มี buff บอกอะไรนั่นเองนะครับผมโดยรวมๆก็จะประมาณนี้ตัวละครอย่างซากุระนะครับผม แล้วก็ซากุระถ้าเกิด EVO มาแล้วก็จะมี cosmetic เป็นแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยสำหรับผมนะถือว่าสวยส่วนของ EVO ที่ต้องใช้นะครับก็มาดูที่ร้านค้าของบอสรัดได้ซึ่งมันจะใช้ตัวของไอ้นี้ครับ Ten Ribbon ครับนะจะใช้อันนี้อันหนึ่งนะครับผม ก็ใช้แต้ม100ในการแลกนั่นเองนะครับส่วนของส่วนใหญ่ก็ทุกคนน่าจะรู้กันเนาะก็จะเป็นพวก Essence Stone อะไรพวกนี้ซะมากกว่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะนี่ครับจะใช้ตัวของ Ten Ribbon ที่ผมบอกไปก่อนเมื่อกี้นะก็คือใช้1อันแล้วก็เป็นพวก Essence Stone ซะส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นเงิน 30,000 พร้อมกับ Take Down อีก 5,000 นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับของ EVO นะส่วน EVO มาแล้วจะได้อะไรบ้างก็จะเป็น damage เพิ่มเติมนะครับ 30% พร้อมกับ Active Skill แล้วก็2 Passive ใหม่นั่นเองนะครับผมส่วน Passive ทั้งหมดจะมีทั้งหมด3อันนะครับผมมี Evil Incarnate มี Splitting Corruption แล้วก็ Unending Corruption นะครับผม Evil Incarnate นะครับก็คือตัวละครนี้จะโจมตี ด้วย Passive ล้วนๆนะครับก็คือในการโจมตีของแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดศัตรูเข้ามาในระยะเนี่ยจะโดน damage เรื่อยๆนะครับผมและจะไม่สน โล่ป้องกันด้วยเช่นกันก็คือตีทะลุ def ไปเลยนะครับตีทะลุเกาะทะลุเกาะไปเลยนะครับทะลุ shield นั่นเอง นะแล้วก็ทุกๆครั้งที่ตีนะครับผมก็จะเพิ่มระยะให้กับตัวเองด้วยนะครับผม 0.5% รวมสูงสุดก็คือ 40% นั่นเองนะครับส่วน Splitting Corruption นะครับก็ทุกๆครั้งที่โจมตีแล้วกันโดนศัตรูนะครับผมก็จะได้การลด speed เนี่ยลง 0.2% นะครับ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เหมือน ศัตรูอะไรสักอย่างนี่แหละจะตีไม่ได้นะครับผม buff reset buff จะ reset ทุกครั้งที่เราตีตัวต่อไปน่าจะอย่างนั้นนะไม่แน่ใจเหมือนกันก็ขออภัยด้วยเช่นกันถ้าเกิดอธิบายไม่ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น unending corruption นะครับก็คือจะเป็น skill นะครับผมซึ่งไอ้ skill เนี้ยมันจะ auto อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกดเนาะเพราะว่ามัน cooldown ศูนย์ cooldown มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีแล้วกัน นะครับผม เมื่อตัวละครเหมือนอยู่ในระยะมั้งตัวละครของเรานะครับอยู่ในระยะของตัวซากุระเนี่ยจะได้บวก damage 20% นะครับผม buff the damage of this unit by 20% ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill นะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตอน EVO แล้วกันเนี่ยเห็นไหมมันจะมี skill นี้ครับไอ้ skill เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะแต่มัน cooldown คือ0แล้วก็เป็น global cooldown ด้วยเช่นกัน นะครับผม ก็คือถ้าเกิดใครอธิบายได้ก็ฝากคอมเมนต์หรือบอกกันหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ EVO มาแล้วนะครับผมนะ ไปลองกันเลยแล้วกันว่าตัวละครนี้มัน เก่งมากน้อยแค่ไหนหรือเอาไว้ใช้อรรถประโยชน์ยังไงนะครับผมไปดูกันโอเคนะครับก็อย่างแรกก็ ตัวอย่างซากุระนะครับผมที่เป็นร่าง secret เนี่ยก็จะวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับโดยค่าวางในแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 2,700 นะครับก็ค่อนข้างที่จะแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะแต่เนี่ยแล้วก็วงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็คือ stat เป็น Z แล้วก็ 2S เนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมวางทิ้งไว้ก่อน โดยรวมก็จะประมาณนี้โดยหน้าตานะก็ถือว่าสวยมั้งแต่ว่าเหมือนจะเป็น sup มากกว่าซะส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะครับผมอ่ะ summon มาสักตัวนึงแล้วกัน100 ปุ๊บมัน ในการโจมตีแต่ละครั้งนะครับก็คือศัตรูอยู่ในระยะของ circle นะครับก็คือจะโดนโจมตีเลยนั่นเองซึ่ง damage เนี่ยก็จะอยู่เรื่อยๆโดนเรื่อยๆนะครับผมโดยไม่สน ตัวของเกาะนั่นเองนะครับตีทะลุ shield ประมาณนั้น เดี๋ยวผมปล่อยให้มันเลยไปแล้วกันอ่ะ โดยแต่ละครั้งนะครับในการอัปเกรดก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือบวก damage เพิ่มระยะแค่นั้นเลยส่วนเวลาเนี่ยเท่าเดิมนะครับผมอ่ะขั้นแรกใช้ 2,900 อัพไป ขั้น2ขึ้นขั้น2เนี่ยใช้ 3,500 ขึ้นขั้น3ใช้ 3,900 ขึ้นขั้น4ใช้ 4,500 นะครับ เห็นไหมทุกอย่าง damage กับระยะเนี่ยเพิ่มนะครับแต่มีแค่เวลาเท่านั้นที่ไม่ได้เพิ่มด้วย นะครับ ก็ 5,200 ขึ้นขั้น5 7,100 ขึ้นขั้น6ส่วนขั้น7ขึ้นใช้ 9,000 อ่ะขึ้นขั้น8ใช้ 11,500 ขั้น9ใช้ 14,000 และขั้น10ใช้ 18,000 หรือขั้นสุดท้ายนะครับผม นะอัพไปของผมจะจบอยู่ที่ 5,000 ระยะอยู่ที่ 26.9 แล้วก็ตัวของเวลาเนี่ยอยู่ที่ 9.2 อันนี้คือ damage stat ทุกอย่างปกติหมดเลยนะไม่มี trait ลุงหรือ trait อะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ก็อ่ะเดี๋ยวผม summon ให้ดู เอาลิซ่าแมแล้วกันทุกครั้งที่ตี damage นะครับจะไม่ได้เพิ่มนะแต่จะตีทะลุเกราะนะครับผมและตัวระยะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเวลาเนี่ยก็จะลดลงก็คือตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับ passive เนาะที่เราเห็น นะ ส่วนถ้าเกิดยังอัพไม่เต็มนะครับผมเดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน passive นะครับ ไอตัวของ skill เนี่ยเดี๋ยวผมวางให้ตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ยังไงผมงงอยู่เหมือนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมวางให้ อันนี้เห็นไหมเหมือน skill มันยังไม่ active หรืออะไรสักอย่างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดเอามาวางไว้กับตัวที่ผมอัพมาแล้วเนี่ย เหมือนมันจะได้เพิ่มมั้งของ เซเบอร์ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมงง ถ้าเกิดใครสามารถอธิบายได้สามารถบอกผมได้นะในคอมเมนต์ ก็อยากจะรู้เหมือนกันตัวละครนี้ แต่เอาให้เดานะ จริงๆอ่ะตัวละครเนี้ยสำหรับผมนะ น่าจะเป็นสาย support ซะมากกว่า หรือไม่ก็เอาไว้เคลียร์เกาะ นะเดี๋ยวผมลองขายตัวนี้นะ แล้วก็มาวางแถวนี้แทน select mon แล้วก็เพิ่ม เกราะใช่ไหมที่เขาบอก อ่ะเดี๋ยวผมลอง เลือกมาแล้วกัน Wolfman โดยที่ตอนนี้นะครับมีเกาะอยู่ที่3นะครับผม ถ้าเกิดมันสามารถเคลียร์เกาะได้เลยจริงๆ ก็จะตีแค่ฮิตเดียวแล้วแบบหายไปเลยใช่ไหม แต่มัน dot damage ดูที่มันจะแบบหายไปทีละอันไหม อ๋อไม่หาย ก็คือโดนไปเรื่อยๆ อ่ะถ้าเกิดเป็นของ โทจินะ โทจิก็คือตี และเกาะก็จะหายไปเลย ใช่ไหม ไม่แฮะ เซเบอร์ อ๋อ ก็เหมือนหายไปแล้ว โอเค น่าจะเข้าใจถูกแล้ว ก็คือวางปุ๊บ ทำ damage อันนี้คือทำไป2ฮิตนะครับ แล้วถ้าเกิดผมเอาเซเบอร์มาตี ก็จะโดน เป็นเกาะหายไปนะครับ เห็นไหม เท่ากับมันตี แค่ทะลุเฉยๆ ไม่ได้ล้างเกาะเหมือนกับโทจิเนาะเอาตามนี้แล้วกัน น่าจะเข้าใจง่ายกว่า ตีทะลุแต่ไม่ได้ตีล้างเกาะ นะครับผม ไม่เหมือนโทจิเนาะ โทจิก็คือจะตีหายไปเลย เนี่ยจะประมาณนี้ ทุกตัวตีได้ เห็นไหม โอเค ก็เป็นตัวที่เอาไว้ตีทะลุเกาะ ซึ่งผมว่ามีประโยชน์มากไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ ก็นั่นแหละสำหรับผม ผมว่ามันก็เฉยๆมั้ง อาจจะยังไม่ได้เข้าใจถึงศักยภาพของ skill กับตัว passive ที่3ด้วยเหมือนกัน เพราะผมไม่เข้าใจจริงๆ นั่นแหละ ใครอธิบายได้ก็อธิบายด้วยนะครับ แต่โดยรวมๆก็จะประมาณนี้สำหรับผมน่าจะเป็นตัวสาย support ซะมากกว่านะครับผมในการเอามาแบบเหมือนต่อ damage หรืออะไรสักอย่าง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนอะแต่ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเช่นกันถ้าเกิดใครรู้นะครับผมตัวละครอย่างซากุระก็จะประมาณนี้นะ ใครสามารถอธิบายได้ก็บอกผมกันได้นะครับผม หรือไม่แน่อาจภายหลังเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับผม แต่ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครอย่างซากุระนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยเช่นกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรหรือเรื่องอะไรก็ฝากด้วยเช่นกัน เดี๋ยวตอนนี้มันมี sneak peek เกี่ยวกับตัวของ map ใหม่แล้วนะครับผม ก็เหมือนในเรื่องใหม่ของตัว Anime Vanguards นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ Beat นะ เท่าที่ผมดูนะครับผมก็ฝากรอชมกันได้เช่นกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับ